โอเค อันนี้คร่าวๆตัวหน้าจอ PLC ตัว controller ตัวนี้นะครับ ว่าทำงานยังไง อันนี้ก็ยังบอกไม่หมดเอาคร่าวๆแล้วกัน เราจะไปที่ auto นะครับ แล้วก็น่าจะอยู่หน้านี้แหละ คือเรายังไม่ปรับ setting อะไร แต่ถ้าเกิดจะปรับก็ให้เข้าไปที่หน้า parameter แล้วก็จิ้ม อ่ะแล้วน่าจะเปลี่ยนได้เลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนค่าอะไรนะ ก็จะโอเคไปก่อน อันนี้น่าจะเป็น heating time ก็คือนับเวลาไป heating เท่าไหร่ แล้วก็มาดูค่า ผมคิดว่าน่าจะตรงนี้เลย จะดูดไป 60 วิ แล้วก็ระยะ cool down 200 วินะ ไอตัวนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวลองทำงานจริงแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค ซึ่งอันนี้จะ save preset ได้ นี่มีหลาย preset เลย ถ้าเกิดว่าตอนทดลองก็ลอง preset ที่ 3 ดูมันยังตั้งแต่ 3 ไปยังว่างอยู่ ตัวที่เขาตั้งต้นมาคือตัว1โอเค กลับไปหน้าหลัก ถ้าเกิดจะเริ่มงานก็หมุนไปที่ auto แล้วก็เริ่มงานได้เลยนะ จริงๆ หน้านี้คือไม่ต้องปรับอะไรเลยอะ่ะ พอแล้ว หน้านี้ไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะเราจะใช้ตัวมาตรฐานก่อนนะครับ โอเค